สวัสดีครับก็มาพบกับช่องดโดกราฟในช่วงสัปดาห์นี้ก็ยังคงไม่ค่อยมีข่าวอะไรกันเหมือนเดิมแต่แต่ละเรื่องก็เรียกว่าดูน่าสนใจกันพอสมควรเลยนะครับก็มาเริ่มกันที่ภาพโลโก้ของ Kamen Rider GAVV จากข้อมูลของการจดทะเบียนลิขสิทธิ์สินค้าซึ่งก็ต้องเรียกว่าออกมาค่อนข้างน่าสนใจกันเลยเพราะในส่วนของโลโก้เราก็จะเห็นได้ว่ามีลักษณะของรูปฟันอย่างชัดเจนก็แปลว่าชื่อกาวูก็น่าจะหมายถึงการกัดตามที่หลายๆคนคาดเดากันนะครับและข่าวลือของธีมเรื่องที่เป็น monster กำลังกินขนมก็น่าจะพอเป็นไปได้กันมากขึ้นแล้วนะครับแต่ถ้าถามผมผมกลับรู้สึกว่าโลโก้นี้ดูมีความเป็นไดโนเสาร์มากกว่ารีไวซ์กันซะอีกส่วนสีของโลโก้หลายๆคนก็คาดเดากันมาว่าก็น่าจะเป็นสีม่วงตามภาพข่าวลือที่เคยหลุดออกมากันแต่ก็คงต้องมาลุ้นคู่สีกันอีกทีนะครับว่าจะเป็นสีม่วงคู่กับสีอะไรกันดีแล้วก็ภาพสเก็ตใหม่ของเข็มขัดของ Kamen Rider GAVV ที่คราวนี้ลงสีกันมาด้วยก็มาเป็นโทนสีแดงเลยนะครับซึ่งผมว่าก็แปลกดีเพราะไม่เคยจะเห็นพระเอกใช้เข็มขัดสีแดงกันสักเท่าไหร่เท่าที่ผมนึกออกพระเอกที่ใช้เข็มขัดสีแดงก็น่าจะเป็น Kamen Rider Double ถัดมาก็เป็นข่าวลือจากซีรีส์ปัจจุบันอย่าง Kamen Rider GOTCHARD กันบ้างที่ก็ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นธรรมเนียมกันไปแล้วว่าเข็มขัดที่เป็นลักษณะจอ แอล อี ดี จะต้องมีการย้อมออกมาเป็นอีกเส้นหนึ่งซึ่งในคราวนี้ก็เป็นคิวของ Dread Driver เข็มขัดแปลงร่างของ Kamen Rider Dread นั่นเองซึ่งแหล่งข่าวก็บอกกันว่า Dread Driver รุ่นใหม่จะมีด้วยกันสองโหมดนั่นก็คือโหมดบอสของหนังโรงและบอสของซีรีส์เมื่อคันโยกปิดอยู่ก็จะเป็นการแปลงร่างเป็นบอสของหนังโรงเมื่อคันโยกเปิดออกมาก็จะเป็นการแปลงร่างของบอสภาคซีรีส์ลูกเล่นหลักๆของเข็มขัดเส้นใหม่ในส่วนตรงกลางจากจอ แอล อี ดี จะเปลี่ยนเป็นลวดลายแทนตอนที่คันโยกเปิดออกลวดลายก็จะเป็นดวงตาสามดวงของกีกิสและส่วนกลมๆที่อยู่รอบจอ แอล อี ดี ก็จะเป็นลักษณะของรูปงูกินหางหรืออูโรโบรอสแหล่งข่าวคาดเดากันว่ากีกิสจะใช้เข็มขัดเส้นนี้และก็จะเป็นบอสของภาคทีวีส่วนบอสของภาคหนังโรงก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นกรีออนเพราะช่องใส่การ์ดด้านซ้ายจะมีลักษณะของรูปรูบิกเข็มขัดเส้นนี้จะเปลี่ยนสีจากสีเงินเป็นสีน้ำตาลแดงและส่วนรูบิกกับลวดลายต่างๆก็จะเป็นสีทองซึ่งข่าวนี้ผมก็คิดว่าพอเป็นไปได้กันอยู่เพราะหนังโรงก็ดูเหมือนว่าจะไปเน้นที่ไทม์ไลน์ของ GOTCHARD Daybreak ที่บอกกันว่าในช่วงเวลานั้นกรีออนจะครอบครองโลกได้สำเร็จในส่วนภาคทีวีจะเป็นกีกิสก็คงไม่น่าแปลกใจ เพราะในเรื่องตอนนี้ก็ปูทางมาให้ โอ พี กันสุดๆ แต่ผมจะติดใจอยู่นิดหน่อยตรงที่ดูเหมือนตัดบทกรีออนกันไปซะงั้น แต่ก็ไม่แน่กิกิสอาจจะสิงร่างกรีออนอยู่ก็ได้ ทางฝั่งของ BUNBOOMGER ก็ได้มีการเปิดเผยภาพของนักรบคนที่หกที่มีชื่อว่า BUNVIOLET ก็เรียกว่ามาตามข่าวลือกันเลยนะครับ ว่าคนที่หกจะมีสีม่วง ชุดสูทของเขาก็ดูมีความแตกต่างกับ BUNBOOMGER ทั้งห้าอย่างชัดเจน ซึ่งจะดูมีความเป็นนักแข่งรถฟอร์มูล่าวันในมือของเขาเราอาจจะเห็นกันยังไม่ชัด แต่ก็น่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปลงร่างบูนบูมคอนโทรลเลอร์แล้วถามว่าเราจะได้เจอกับเขากันเมื่อไหร่ ผมเองก็มีข้อมูลกันอยู่ว่าของเล่นในไลน์ Sentai Hero Series หรืองานซอบบี้ของ BUNVIOLET กำลังจะวางจำหน่ายในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ ก็แปลว่าในตอนที่จะออกอากาศในวันที่สองมิถุนายน BUNVIOLET ก็น่าจะได้ออกโรงกันแล้ว ซึ่งผมก็คิดว่าในตัวอย่างตอนต่อไปที่จะมาพร้อมกับตอนที่จะออกอากาศในวันอาทิตย์นี้ ก็น่าจะมีแง้มๆรูปภาพของ BUNVIOLET กันมานะครับ และก็แถมท้ายกับ visual หลักอย่างเป็นทางการของโทคุโซเซนไตเดกะเรนเจอร์วิททอนโบโอเจอร์ที่จะเริ่มสตรีมมิ่งผ่านทางแอป ที ที เอฟ ซี ในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ แล้วก็ภาพอื่นๆเพิ่มเติมที่เราจะได้เห็นคุณมิยาสกิอามิสะผู้เคยรับบทโซโนนิในบทบาทของฮาสึกิเทนหรือเดกะพิงคนที่สองกันด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวในช่วงสัปดาห์นี้ เห็นโลโก้ของ Kamen Rider Gavv แล้ว คิดว่าจะยังคงเป็นธีม มอนสเตอร์กินขนมกันอยู่หรือเปล่า และบอสของภาคหนังโรง กับภาคทีวีของ Kamen Rider GOTCHARD จะใช่เกรออนกับกีกิสกันไหม แล้วโฉมแรกของ BUNVIOLET นักรบคนที่หก เป็นยังไงกันบ้าง ก็ลองมาพูดคุยกันในด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ